สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาบำรุงต้นพืชนะคะบำรุงด้วยอะไรเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นมะนาวพวกนี้ไหมคะ เขายังไม่โตนะคะเพื่อนๆเพราะเราเพิ่งลงปลูกได้ใหม่ๆนะคะกำลังแตกยอดแตกใบนะคะ แล้วก็แตกกิ่งนะคะเขายังไม่โตพร้อมที่จะออกลูกให้เรานะคะ ช่วงนี้เราก็จะต้องบำรุงเขาก่อนนะคะ แล้วมะนาวช่วงนี้เราจะบำรุงด้วยอะไรได้ เราก็สามารถบำรุงได้หมดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มะนาวของเราที่ยังไม่ได้ผลผลิต ไซส์ขนาดนี้หรือต้นขนาดนี้นะคะ งามไวเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะบำรุงด้วยอะไรดี ค่ะในการบำรุงต้นพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าสารเคมีนะคะ เราสามารถทำได้หมดนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะใช้อะไรเองนะคะ ถ้าเราชอบพืชผักที่ปลอดสารเราก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยที่เราทำเองขึ้นมาพวกน้ำหมักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่คิดถึงตรงนั้นอยากให้งาม เราก็บำรุงด้วยสารเคมีก็ได้นะคะ ปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดก็มีมากมายนะคะ แต่ตอนนี้ปุ๋ยเคมีแพงมากนะคะ อันไหนที่ลดค่าใช้จ่ายได้เราก็ทำนะคะ แต่พอดีว่าที่บ้านของยายแมวก็มีอยู่แล้วนะคะสำหรับปุ๋ยเคมีของเรานะคะ เป็นปุ๋ยที่เราซื้อไว้ใช้ลูกเดียวก็ใช้ได้นานนะคะ เราจะบำรุงมะนาวไซส์ขนาดนี้ที่ยังไม่ได้เก็บผลผลิตกินด้วยปุ๋ยเคมีได้อย่างสบายนะคะ เพราะว่าจะไม่มีสารตกค้างให้กับผลผลิตที่ออกมานะคะ เพราะว่าเขายังไม่ออกลูกยังไม่ติดดอกติดอะไรเลยนะคะ เราสามารถบำรุงด้วยปุ๋ยเคมีเพื่อให้เขางามแล้วก็ยอดพุ่งแตกกิ่งก้านใบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกต่อไปได้นะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ใช้สิ่งที่ดีก็จะดีกับเรานะคะ แต่คราวนี้ยายแมวจะใช้สารเคมีนะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยตกค้างที่อยู่ในบ้านนะคะ เราก็จะนำมาใส่ต้นพืชของเรานะคะ เพื่อเร่งเขาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยค่ะ ปุ๋ยเคมีตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเสมอนะคะ สิบหก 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 นะคะ เขาสามารถบำรุงได้หมดนะคะ บำรุงต้น บำรุงราก แล้วก็บำรุงใบ เร่งดอก เร่งผลนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้หมดนะคะ รวมๆเลยเราใช้สูตรเสมอนี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าหมดทุกธาตุนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ โยนไปรอบๆต้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะไม่แรงเท่ายูเรียนะคะ สามารถโรยใส่เข้าไปได้นะคะ ก็ใส่สักหยิบมือนึงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ โรยไปรอบๆต้นพืชของเรานะคะ สำหรับปุ๋ยเคมีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าเราจะใช้กี่วันใช้ทีนะคะเยแมวใส่แค่เดือนละครั้งนะคะสำหรับมะนาวของเราไซส์นี้หรือว่าเล็กขนาดนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บกินผลนะคะ ก็จะใส่แค่เดือนละครั้งนะคะ แล้วก็จะใช้เพียงแค่สามครั้งพอนะคะ หลังจากนี้ ต้นเขานะคะจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะหยุดใช้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดังเดิมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็สงสัยอีกว่ามันจะไม่มีสารเคมีตกค้างเหรอคะระยะเวลาในการออกลูกเขาจะยาวมากนะคะ เพราะว่าเขายังไม่โตเต็มที่นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีลูก เดี๋ยวหลังจากนี้เราใส่เขาสักสามหนสามเดือน พอต้นเขาพุ่ง แล้วก็สูงใหญ่กว่านี้เราก็จะหยุดนะคะ แล้วก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกนะคะ ค่ะสำหรับการบำรุงต้นพืชของเราด้วยปุ๋ยอะไรก็ตามนะคะ เราก็รู้อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่เราเก็บกินเองนะคะ เราจะใส่อะไรเราก็ต้องรู้อยู่ว่าเราจะเก็บกินผลผลิตเขาเมื่อไหร่ เขาจะมีให้เราเมื่อไหร่นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆหรือเป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการบำรุงต้นพืชแบบง่าย ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียเงินเสียทองไปซื้อปุ๋ยเคมีพวกนี้ก็ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยน้ำหมักที่เราทำขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือว่ามีคำแนะนำอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งอะไรก็ตามที่เรามีแล้ว เราก็จะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ